ถ้ามาจากแม่สายให้เลี้ยวขวาตรงด่านแม่มะเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลี้ยวขวามานิดนึงนะคะ ให้เราสังเกตด้านซ้ายมือ จะมีป้ายทางขึ้นนะคะ
ดอยสะโง้
ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ
มันแคบ แต่เราตรงมา
คือสวยมากอะ อ้าว โอ้โหโว้
นิดนึง
เป็นหลุมเลยค่ะ ท้องฟ้าคือสวยมากอะคือแบบท้องฟ้าคือฟ้าเลยอะวันเนี้ย มอมอถูกใจสิ่งนี้
สวยมาก
มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นทางสามแยกนะคะ ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไป
จุดกางเต็นท์ของเองเหรอ อีกอีกอีกแค่สองกิโลเองเหรอ แต่จากนี้ไปใช่ไหมทรหดนิดนึง จ้ะ คุณ คุณกลัวเหรอ
เปล่าฉันฉุกฉันกลัวมันไหล ในกล้องฉันจะแบบโครงเคร่งโครงเคร่งอย่างเงี้ย
คนดูคนโด ไปจ้ะ
ไม่สูงเลยนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่อะค่ะ
ถ้าเขาบอกสตาร์สตาร์ดอยอยู่ ได้ แต่ไม่เหยียบพุ่งเฉยๆค่อยๆไต่ไป แต่ว่า
ข้าวโพดตายหมดแล้ว ฝนไม่ตกน้ำไม่ถึง
โอ้โหวิวทางดูวิวทางนู้นดิ หันไปนิดนึง
ให้เห็นแค่นี้ก็พอ
เฮ้ยแต่แต่นี้ก็สวย
อยู่นู่นนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้
บ้านใครอะ
นู่นหรือเปล่า นู่นโดมโดมนู่นอะ
น่าจะ
นู่น
อืมฉันก็ดูโดมไปกับคุณค่ะ
จะชนจุม
<laughs> ลืมเลี้ยว
จะชนโค้งนะคะ อุ้ยแต่ตรงนี้สวยมากเลย
เออก็สวยไงดูได้ว่า
อู้ เห็นไหม
โอ้โหตรงนี้ สุดจริง ขอขอกดแต นิดนึงเผื่อรถสวนลงมา
นู่นตรงนู้นก็มี
โหแต่เมฆก้อนนั้นแบบ
ชัดมากอะ ขาวมาก
เหมือนภาพวาดเลยอ่ะ จะบอกให้ นี่นี่คือสตาร์ดอย สตาร์ดอย
โหเหม็นอันนี้มากเลยอ่ะ
จะอยู่ข้างล่าง
อันนี้นี่นี่สตาร์ดอย ของเราต้องขึ้นไปอีก
ค่ะ ขับมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ จะเป็นทางแยกให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปค่ะ เลี้ยวขวาไปสักนิดนึงเนี่ย เราจะเห็นเป็นทางลูกรังนะคะ แล้วก็ให้เราขับขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ ระหว่างทางที่ขับขึ้นไปนะคะ ก็ จะมีเป็นหลุม แต่ว่าเป็นไม่เยอะนะคะ รถเก๋งหรือว่ารถกระบะก็สามารถขึ้นไปได้ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
นี่จะเป็นในโซนของ Home View Resort Home เอ้ยนะวิวโฮมสเตย์เหรอ ส่วนตรงนี้จะเป็นของ ฮักเฮาส์ นี่ แต่ไป